สวัสดีครับ ช่องลุงน้อยพาเที่ยวนะครับ ลุงน้อยช่วง ก่อนหน้านั้นไม่ได้ลง YouTube มาหลายเดือนเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ปกติถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติก็จะออกเดินทาง ทำงานเสร็จก็จะทำ YouTube ที่ท่องเที่ยวลงให้ ทุกคนได้ดูเผื่อว่ามีโอกาสได้ไปเที่ยวทางภาคเหนือนะครับ ตอนนี้ ก็จะมาบอกว่าจะกลับมาทำ YouTube แล้วก็จะมาทำเกี่ยวกับ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิดช่วงนี้นะครับ ว่า บางทีเราก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเพราะว่าบางพื้นที่จำกัด ตอนนี้ก็เลยจำกัดพื้นที่การทำงาน ส่วนวันนี้ที่มา ออกเพราะว่าลุงน้อยฉีดวัคซีน ครบ2 เข็มแล้วนะครับ แต่ก็ยังต้องระมัดระวังนะครับ วันนี้ก็เลยมีไอเดียว่าเราจะกลับมาทำ YouTube เหมือนเดิมเพื่อ พบปะพูดคุยแล้วก็ทำกิจกรรมในช่องลุงน้อย Channel ลุงน้อยนำเที่ยวนะครับ ตัวนี้เลี้ยงอยู่ตอนนี้ปล่อยครับ บางครั้งก็เข้ากรงบางครั้งก็ปล่อยให้อิสระบ้าง นะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงน้อยจะมา คิดว่าถ้า สถานการณ์แบบนี้เราไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปทานอาหารร้านที่มีคนแออัดเราก็วันนี้ลุงน้อยก็จะมาทำน้ำพริกกากหมูครับทานกัน เดี๋ยวเราจะ ไปดูครับว่าทำออกมาแล้วรสชาติเป็นไงครับ ไปครับ เดี๋ยวลุงน้อยจะไปเข้าไปในครัวนะครับ ไปบอกว่ามีอะไรบ้างนี้ลุงน้อยก็มาอยู่ในครัวแล้วครับ เตรียมวัตถุดิบไว้คือ มันหมูนะครับพริกแห้งนะครับ หอมแดงกระเทียมนะครับ เดี๋ยว เราค่อยๆมาจัดการกัน เดี๋ยวจะต้องแกะ พริกแห้งแกะตรงขั้วที่เป็นเราไม่เอาไม่ใช้และหอมแดงก็ปอกเปลือกออกแล้วค่อยมา ทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้เอากระเทียมลงมาตำก่อนครับ น้อยก็เตรียมวัตถุดิบเครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีมันหมูนะครับ ประมาณโลนึงแล้วก็พริกแห้งเราก็เด็ดขั้วที่เราไม่เอาออกนะครับ ส่วนกระเทียมเราก็โขลกตำเรียบร้อยแล้ว หอมแดงเราก็ซอย เดี๋ยวเราจะลงกระทะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็ขั้นตอนเริ่มต้นเลยนะครับ เราก็จะใส่มันหมูลงกระทะแล้วก็ ปรุงเกลือนิดหน่อยนะครับ ปรุงเกลือเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ทำการเจียวเอาน้ำมันออกนะครับเราจะกากหมูไว้เพื่อที่เอามาทำเพื่อที่จะเอามาทำน้ำพริกกากหมูกันนะครับส่วนนี้ครับ ที่เหลืออยู่ก็เดี๋ยวเราค่อยมาทำการผสมผสานตามสูตรที่เรา ทำน้ำพริกวันนี้นะครับน้ำพริกกากหมูครับตอนนี้เราก็นำ มันหมูลงกระทะครับใส่เกลือไปประมาณช้อนหนึ่งครับ ทำการเจียวเพื่อเอาน้ำมันออกนะครับเหลือแต่กากหมูไว้เพื่อเป็น ทำน้ำพริกกากหมูครับ เดี๋ยวต้องใช้เวลารอสักพักหนึ่งครับ วัตถุดิบยังคงที่จะต้องรอการ ทำขั้นตอนต่อไปตอนนี้เอามันหมูให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราก็ต้องคนนะครับ กันเดี๋ยวมันหมู ส่วนที่เป็นกากจะไหม้ครับก็ค่อยๆไปค่อยๆทำไป ไฟอ่อนๆนะครับ ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้เราก็ ใกล้แล้วนะครับตอนนี้เราก็เจียว คัดแยกเอาน้ำมันกับกากหมูออก เดี๋ยวเราจะไปกรองตรงนี้นะครับมีกรองเราจะกรองตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ ค่อยนำหอมแดงมาเจียวอีกทีนึง แล้วก็กระเทียมเจียวส่วนพริกแดง ตรงนี้เราก็จะแบบ คั่วเบาๆแล้วค่อยเอามาตำอีกทีหนึ่งครับ อีกยังต้องอีกหลายขั้นตอนนะครับ อันนี้เราก็เสร็จไปขั้นตอนหนึ่งแล้วนะครับเรา แยกกากหมูออกจากน้ำมันนะครับเราจะได้น้ำมันจากมันหมูนะครับแล้วก็กากหมูเราแบ่งไว้นี่แล้วก็เอา หอมแดงลงไปเจียวนะครับ เสร็จแล้วแล้วเราก็จะนำกระเทียมขอโทษนะครับกระเทียมลงไปเจียวอีกทีหนึ่งนะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะมี พริกแห้งเราก็จะคั่วก่อนที่เราจะตำ มิกรวมกันนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับตอนนี้เราก็ เจียว หอมแดงนะครับใกล้แล้วแต่ว่ายังไม่เข้าที่ต้องรอให้ เหลืองและแห้งกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ แล้วถัดจากนี้ไปเราก็ จะลง เอากระเทียมลงด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราก็แยก หอมแดงออกมาจากน้ำมันแล้วเราก็จะ ใส่กระเทียมที่เราตำไว้ลงไปอีกครับ ให้มี ความ เกรียมหน่อยๆนะครับแล้วจะแยกออกเหมือนที่เราทำหอมแดงเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอตรงนี้ให้มันเหลืองๆนี้เราก็จะค่อยขั้นตอนของพริกแห้ง ตรงนู้นอีกทีนึงนะครับ ครับขั้นตอน นี้เราก็ได้ นำ หอมแดงเจียวแยกออกมาจากน้ำมันแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเราก็จะ นำพริกคั่วแห้งเนี่ยนะครับ ไปคั่ว นะครับ หอมแดงเสร็จแล้วหอมแดงเสร็จแล้ว นะมันหมูแยกน้ำมันแล้วนะครับอันนี้ก็กระเทียมเราก็เจียวเรียบร้อยแล้วกำลังหอม เหลืองกำลังน่ากินเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำ พริกมาคั่ว ขั้นตอนอีกขั้นตอนนึงนะครับ ใกล้ความจริงแล้วครับตอนนี้เรา นำพริกแห้ง มาคั่วพริกแห้งแดงมาคั่วนะครับประมาณนี้นะครับ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้คือตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่เราจะลงกระทะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ผสมรวมตำนะครับแล้วก็ปรุงรสอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็เอาพริกแห้งมาเจียวน้ำมัน ให้รู้สึก เกรียมๆนิดๆเดี๋ยวเราจะตำนะครับ นี่คือที่เราเตรียมพร้อมจะลง ครกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับตอนนี้เราก็วัตถุดิบก็เสร็จแต่ละรายการเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะตำ เป็น น้ำพริกกากหมูไปเลยนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยจะให้ชมอีกทีนะครับ ตอนนี้เราก็ตำ พริกเสร็จแล้ว นะครับเราจะเอาทุกอย่างลงกระทะเข้าไปคั่วเป็น น้ำพริกกากหมูนะครับ มันก็ไม่ได้ตำรวมหมดทุกอย่างนะครับแต่ว่าตำน้ำพริกก็คั่วไป
กากหมู
กากหมูลงแล้ว
กระเทียม
กระเทียมลงแล้ว พวกนี้ผ่านการเจียวแยกน้ำมันแล้วนะครับ
สุกเลย
ต่อไปก็หอมแดง คือ ต่อไปก็พริกที่เราคั่วแล้วก็ตำมาแหลกๆละเอียดตามสมควรตามพอเหมาะพอควรนะครับ อันนี้แม่บ้านผมช่วยทำนะครับ ช่วยเป็น เบื้องหลัง นะครับ เตรียม เมื่อทำเสร็จแล้วนี่นะครับ เรามาทานกับข้าว ทานกับข้าว ไข่เจียวหมูทอดอะไรก็ได้ อันนี้เราก็ใส่ ไปด้วย ใส่เกลือหน่อยน้ำตาลบ้าง ตามเหมาะตามควรแล้วแต่เราจะชอบนะ ก็ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ลงกระทะเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาชมกันตอนเราขึ้นเมนูขึ้นโต๊ะนะครับ เราจะทานเป็นมื้อเย็นวันนี้เลยครับ วันนี้เมนูเราก็จะมีน้ำพริกปลาทู มีไข่เจียวนี่คือเสร็จแล้วครับ น้ำพริกกากหมูนะครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งใส่ซุปเปอร์แวร์ หรือใส่กล่องแช่ตู้เย็นเก็บไว้ ตอนนี้รอให้เย็นก่อนยังร้อนๆอยู่ แล้วเราก็ ทำใส่ ถ้วยแบ่งไว้แล้ว นี่คือหน้าตาที่เราทำเสร็จแล้วครับ อาหารเย็นวันนี้ครับ นี่พริกที่เพิ่งทำเสร็จนะครับพริก กากหมูนะครับ ส่วนนี้เป็น พริกปลาทูที่เราทำไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็มีหมูทอดไข่เจียวผักแก้มน้ำพริกครับ มื้อนี้ครับ แค่นี้ก็อร่อยนะครับ ทำอยู่บ้านยามว่าง บางทีไม่สะดวกออกไปกินนอกร้านก็ทำอยู่บ้านกันนะครับ น้ำพริกกากหมูครับนี่ โรยข้าวไปเลยก็ได้ โรยข้าว ไข่เจียว นี่เราทานเองในบ้านนะครับ ก็เลย ก่อนทำก็อย่าลืมนะครับ ล้างมือ นะครับ ล้างมือให้เรียบร้อย ดูแลตัวเอง ก่อนไปทำงานก็พกแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ แล้วก็ติดแมสสำรองในรถสักหนึ่งอัน แล้วก็ใช้หนึ่งอันเผื่อจำเป็นจะต้องใช้สองอันนะครับ อร่อย อร่อยครับ ครับคลิปนี้ทำน้ำพริกกากหมู กินกับข้าวเรียบร้อยไปแล้วนะครับมื้อเย็น อร่อยพุงกลางเลยครับ เหลือเก็บไว้ใส่กระปุกนะครับ นี่กระปุกใหญ่ กระปุกเล็ก เก็บไว้ได้เป็นเดือนนะครับมีประโยชน์ สำหรับที่เวลาเรากลับบ้านอาหารจานด่วนเราก็ มีอาหารอะไรก็เอาโรยข้าวคลุกข้าวทานด้วยก็ได้ครับ จะทานกับไข่เจียวก็ได้หมูทอดหรือผักอะไรได้ทุกอย่างนะครับพอดีปกติเลี้ยงในกรงนี้ปล่อย มาเข้ากล้องด้วย ครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงน้อยด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะนึกเมนูใหม่แล้วก็จะมาทำกันอีกในประมาณสัปดาห์หน้าครับหรือไม่ก็ไม่แน่ใจน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นี้ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ ช่วงนี้โควิดดูแลสุขภาพด้วยนะครับอย่าลืมพกแอลกอฮอล์หมั่นล้างมือนะครับ แล้วก็หน้ากากแมสออกเดินทางทุกครั้งนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ